ครับผมสวัสดีครับมาพบกับผมครับเซลล์ต่างครับวันนี้จะมาแนะนำรถ Ativ นะครับเป็นตัวสปอร์ตครับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผมคันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยซีซี เก้าสิบสอง แรงม้า สี่สูบ สิบหก วาล์วแถวเรียงครับผมไฟหน้าไฟ แอล อี ดี นะครับผมฮะล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับเป็น two-tone นะครับผมคันนี้นะครับผมอ่าด้านนี้เลยนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้มี วี เอ อี บี ดี ให้นะครับเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกมี วี เอส ซี ให้มี ที อาร์ ซี ให้นะครับแล้วก็มี เอช เอ ซี นะครับช่วยออกตัวเป็นทางลาดชันให้นะครับคันนี้เราแต่งชุดแต่งสเกิร์ตฟอเรสต้าให้นะครับมีสเกิร์ตสี่ชิ้นแล้วก็สปอยเลอร์หลังอีกหนึ่งชิ้นเป็นห้าชิ้นนะครับให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับผมครับผมคันนี้มีถุงลมนิรภัยถึงหกใบนะครับ ฮะประตูมีเซ็นเซอร์ที่ประตูได้นะครับเนี่ยดูนะครับเซ็นเซอร์ที่ประตูได้พวงมาลัย multifunction ครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยรับเสียงเพิ่มเสียงที่พวงมาลัยได้เลยเลือกช่อง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ได้แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ครับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับผม แอร์เป็น แอร์ Auto นะครับเอ่อเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมครับผมจึงใดก็ฝากกันนี้ด้วยนะครับผมเซลล์ต่างนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด หก สาม สี่ สาม เจ็ดครับยินดีบริการครับผมสวัสดีครับ